สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูความงามของใบด่างเนาะ อ่า ใบด่างตัวนี้จะเป็นไผ่กวนอิมนะคะ เป็นว่านมงคลชั้นสูงนะคะ อ่า ปัจจุบันได้นำมาปักแจกันแล้วก็กำกระดอกไม้ดอกดาวเรือง แล้วก็ดอกกล้วยไม้เพื่อบูชาพระนะคะ แล้วก็ชื่อกวนอิมเป็นชื่อเทพเจ้าแห่งประเทศจีนนะคะ ซึ่งเป็นความหมายที่ดีงามมากค่ะ อ่า แนะนำให้ทุกบ้านนำมาปลูกกันนะคะ อ่า ไผ่กวนอิมมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีไผ่ทอง ไผ่เขียวนะคะ ก็อันนี้จะเป็นใบด่างของเขานะคะ แล้วก็ความเป็นมงคลก็ เราก็เลี้ยงในบ้านเนี่ย เราว่าดีนะ ปักแจกันใส่น้ำอ่ะ ส่วนตัวเราจะใส่ดินและใส่น้ำแฉะๆด้วยนะคะ อ่า เราจะเลี้ยงแบบนี้ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยค่ะ ใบก็จะมีใบไม้เกาะหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตดูตรงยอดจะเป็นสีทองนะคะ เห็นไหมคะ พอแตกใหม่ๆ ค่ะ อ่า ดูก้านนี้นะคะ จะเห็นชัดเจนมากนะคะ ค่ะ ก็สีเขียวเป็นประกายตรงกลางนะคะ แล้วเล่นขอบพอแก่หน่อยก็จะเป็นสีขาวนะคะ ก็จะมีประมาณสามสีอยู่ในตัวของเขานะ สีทอง สีเขียว และสีขาว เป็นไม้ด่างที่น่าปลูกชนิดหนึ่ง และที่สำคัญ อ่า ช่วยดูดซับกลิ่นอับในบ้านด้วย แล้วก็ฟอกอากาศให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ ไผ่กวนอิมก็เป็นสิริมงคลนะคะ ชื่อก็เป็นชื่อ อ่า เทพเจ้าแห่งประเทศจีนนะคะ ซึ่งเป็นความหมายที่ดีมาก แล้วก็ปักบูชาพระใส่แจกันปักน้ำรากก็จะงอกออกมานะคะ การขยายพันธุ์ก็ง่าย หักกิ่งปักน้ำก็ได้นะคะ ค่ะ ตามความเชื่อก็ส่วนมากจะนำไปปลูกเพื่อเสริมดวงกันนะคะ ก็ดูใบของเขาได้นะคะ อันนี้ใบสมบูรณ์มาก ใบใหญ่นะคะ เกินข้อนะคะ ความยาวก็เกินนิ้วนะคะ ปลายจะแหลมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูหลังใบกันนะคะ ค่ะ หลังใบก็จะเล่นสีแบบ แบบเดียวกับด้านหน้านะจ๊ะ แต่ว่าอันสีด้านหน้าจะเข้มกว่า อันนี้ก็จะจางลงมานะคะ ก็ตรงปลายจะเป็นสีทองแล้วว่ามีเสน่ห์ดีนะ เป็นใบด่างที่สวยพอสมควรค่ะ เนาะ ค่ะ ก็อันนี้คือใบที่เพิ่งยอดที่เพิ่งแตกก็จะเป็นสีทองออกมาเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ปลูกน้ำธรรมดาก็ได้ ไม่ใส่ดินก็ได้ ชอบดินชื้นแฉะนะคะ น้ำขังได้นะคะ หักไปปักแจกันนะคะ ซ้ายขวาบูชาพระได้ ปัจจุบันก็เห็นหักกันแล้วไปกำกระดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้นะ บูชาพระ ก็เป็นไผ่กวนอิมชั้นสูงนะ เป็นไม้มงคลด้วย เป็นไม้สวยงามด้วย มีเสน่ห์นะคะ ค่ะ ดูใกล้ๆได้นะคะ ยอดที่เขาเพิ่งแตกใบออกมาเห็นไหมคะ ค่ะ พอดีช่วงนี้ฝนตกอยู่ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูขยายพันธุ์กันนะ บางคนก็จะหักป้องไปนะคะ แต่ว่าตัวพี่เองก็จะใช้อันเนี้ยแซะๆเอารากเขาขึ้นไปด้วย ค่ะ พอดีดินเขาชื้นเมื่อกี้แซะทิ้งละก็เลยง่ายนี่ค่ะ แซะแบบนี้บางท่านก็จะดึงกอขึ้นมานะคะ อันแต่ว่าพี่เสียดายอะ ถ้าหักก้านลงไปอะ พี่จะขยายพันธุ์ก็เนี่ย เห็นไหมคะ รากติดออกมาเต็มเลยค่ะ ก็ของตัวเราเราขยายพันธุ์แบบนี้นะ แล้วก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยละ ค่ะ ก็ นี่นะคะ จะขยายให้กอใหญ่เลยก็จะใส่ลงดินไปนะคะ เพราะว่าสารอาหารในดินเนี่ยเขาสามารถเก็บเกี่ยวหาได้เยอะมากกว่าในกระถาง เอาละค่ะ แล้วก็เอาดินกลบโคนหน่อยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า สวยงามนะคะ ดูใบล่างได้ค่ะ มีเสน่ห์มากค่ะ ช่วงนี้พอดีฝนตกเนาะ แดดกำลังออก คุณดูดิคะ สีโดดเด่นมาก สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ขยายลงดินแล้วเนาะ เอ่อ ใบจะสวยมาก ค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกพรำๆน้อยๆนะ เนี่ย เพื่อนๆดูดีๆค่ะเนี่ย อันเนี้ยคือเพิ่งแตกเพิ่งแรงแย้มสวยงามมาก ใบสมบูรณ์มาก เพราะว่าดีเราเลี้ยงด้วยดินแล้วก็ใส่น้ำแช่ไว้นะคะ แล้วก็วันนี้มาขยายลงดินละ เพื่อให้เขาแตกกอใหญ่เยอะขึ้นมานะคะ สวยงามมากค่ะ ก็จะมีสามสีในต้นนะ สีเหลือง ทองแล้วก็เขียว แล้วก็พอแก่หน่อยก็จะเล่นสีขาวนะคะ ก็สวยงามมาก ก็จะได้ยินเสียงนกร้องกันนะ ค่ะ วันนี้เราก็ลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ต้นแม่ของเขาเนี่ยค่ะ ก็สามารถขยายได้อีกกอหนึ่ง อันนี้ก็ได้นะคะ แต่ปล่อยไว้ก่อนให้เป็นพุ่มใหญ่ อ่า แล้วเจ้าตัวนี้ก็เตรียมซนแล้วค่ะ อ่า ค่ะ ก็เป็นใบด่างที่คุณดูดิคะ มีเสน่ห์มาก น่าหามาปลูกเนาะ ใบสวยมากเลยค่ะเนี่ย ค่ะ เป็นสายพันธุ์ ไผ่กวนอิมที่มีเสน่ห์ชื่อเป็นสิริมงคล ใช้บูชาพระได้ ปักแจกัน ได้ค่ะ <laughs> เจ้าตัวสน สุดยอด ล้มแล้ว แป๊บเดียว เดี๋ยวทำใหม่ <laughs> มันน่าจริงๆ <laughs> เลี้ยงหมาก็อย่างเงี้ยคุณ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ใบจะมีเสน่ห์ใบใหญ่มากค่ะ ปลายแหลมมนเลยค่ะ ใบสมบูรณ์มากนะคะเนี่ย พี่ว่าการที่เรามีดินให้เขาด้วยอ่ะ พี่ว่าสารอาหารเขาเยอะดีค่ะ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่ใหญ่ สวยนะคะ คุณมองใกล้ๆดูเนี่ยค่ะ อ่า เป็นใบด่างที่งดงามมาก มีเสน่ห์ในตัวเอง เป็นไผ่ชั้นสูงนะคะ ชื่อก็เป็นสิริมงคล นิยมปลูกในบ้านเสริมฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ย เสริมดวง ค่ะ ก็เสียงนกก็ร้องนะ ช่วงนี้ฝนก็กำลังตกพรำใบจะเปียกน้ำหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็จะมียอดแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ หมั่นดูแลรดน้ำแช่น้ำเขาชอบน้ำแฉะน้ำชื้นมากๆเลยค่ะ นะคะ สวยค่ะ กี่ใบ ใบรองลงข้างล่างก็จะเป็นสีขาวเลยค่ะ ค่ะ ใบบนก็ เห็นไหมคะ ใบบนก็จะเป็นสีทองแบบนี้ค่ะ สวยงามมาก เป็นสายพันธุ์ดูดซับกลิ่นอับอะ กลิ่นอับในห้องอะ แต่ว่าต้นไม้แนะนำว่าเวลาเราเอาไว้ในบ้านอะ นานๆอะ เอาตอนเช้าอะ ยกออกมารับแสงบ้าง เพราะว่าสำคัญมาก เขาต้องได้รับวิตามินบีนะ ต้นไม้อะคุณ ค่ะ แดดลำไรลำไรอะ สายพันธุ์เนี่ยชอบมาก ไม่ชอบแดดแรงจัด ถ้าแดดแรงจัดอะ ตรงปลายใบอะเขาจะไหม้ เคยเห็นบางท่านเสริมฮวงจุ้ยเอาไปไว้หน้าบ้านที่ไม่มีต้นไม้ปกคลุมอะ โดดๆเลย มองแล้วไม่สวยเลยค่ะ คือเขาแห้งแล้งมาก แล้วก็ไหม้หมดเลยค่ะ ก็สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์งดงามนะคะ ก็ถ้าเราคัดปักแจกันเอาตกแต่งในบ้าน ดูดซับฟอกอากาศอะไรเงี้ย ก็จะสวยงามนะคะ อ่า ดูใบความสวยงามของเขานะคะ ค่ะ ก็จะมีสีอะไรปนๆนิดๆมั้ง ค่ะ สวยงามทุกใบนะคะ อันนี้ก็กำลังแตก เวลาแตกใหม่ๆก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ตายยากนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เลี้ยงไม่ได้อะไรเขามากเลย ก็แค่ใส่ดิน แล้วก็น้ำขังไว้ เอาไปตั้งไว้ตรงที่น้ำหล่นจากหลังคา ไม่ได้ดูแลเขานะ ต้นเนี้ยรู้สึกว่าจะปลูกมา สามสี่ ปีละ ประมาณเนี้ย แบบปลูกไว้ทิ้งเลย แล้วก็ใส่ดินเอาไว้ แล้วก็กระถางเนี่ยจะใหญ่หน่อย ค่ะ ก็จะชอบเป็นเดิมทีเป็นคนชอบอะไรที่เป็นสีขาวอยู่แล้ว ดอกไม้สีขาวอ่ะ คุณดูใบเขาคะ ถ้าใบใหญ่หน่อยเขาจะห่อบิดปลายของเขาเนี่ยค่ะ อันนี้คือใบใหญ่มากนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ใบสวยมาก เนี่ยค่ะ เขาบิดของเขาเองโดยธรรมชาตินะเนี่ย อันนี้ใบนี้เขาก็บิดของเขาเองน่ะ ค่ะ ปลายจะบิดนะคะ สังเกตดู ปลายแหลมแล้วก็บิดนิดนึง บิดโดยธรรมชาติของเขา ไม่รู้ว่าบิดเพราะอะไร เนี่ยค่ะ บิดงอนของเขาเองอะค่ะ อาจจะเป็นที่ใบเขาใหญ่หรือเปล่า ค่ะ เขาเป็นไผ่กวนอิมที่ มีความหมายดีชื่อดี ดูดซับกลิ่นอับในบ้านนะคะฟอกอากาศ ที่สำคัญมาพร้อมกับความสวยงามนะคะอาร์ตมาก สีคลาสสิก ค่ะ ค่ะไม่ต้องไปทำอะไรเลยเกิดโดยกำเนิดของเขาเองเลยค่ะ นะคะ มองยังไงก็สวยงามนะคะ นะคะมองใกล้ๆค่ะ นะคะใบก็ใหญ่พอสมควรถ้าเราเลี้ยงต้นไม้ให้อุดมสมบูรณ์ใบไม้ก็จะใหญ่เต็มที่ของเขาค่ะ ใหญ่จนปลายเขาบิดของเขาเองโดยธรรมชาติเนี่ยปลายแหลมสวยนะคุณสีเขียวมาถึงนี่เล่นขอบสีขาวตามเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะตอนนี้แสงก็เริ่มมาแล้วฝนหมดละ ค่ะ ก็มาดูต้นนี้กี้น้องพี่ล็อกจัดการซะ เรียบร้อยเลยค่ะ ตั้งหน่อย จะพ้นไหมเนี่ย เอาละค่ะ ก็สวยงามนะคะค่ะอันนี้ก็ใบใหญ่อยู่ค่ะเพิ่งแรกรุ่น ค่ะ ก็ใช้ปักจากกันบูชาพระกันเนาะเป็นมงคลเสริมฮวงจุ้ยบ้านเสริมดวงที่สำคัญเพราะชื่อเป็นไผ่กวนอิมนะคะเราก็รู้อยู่แล้วชื่อกวนอิมคือเทพเจ้าแห่งประเทศจีนก็น่าจะมีความหมายที่ดีอยู่ในตัวของเขาเองนะคะถ้าเพื่อนๆชอบอะไรที่เป็นมงคล ก็ได้เลยค่ะงานพิธีงานต่างๆก็จะมี ไผ่กวนอิม สายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้อยู่ในพิธีต่างๆอยู่แล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากฟังเสียงนกร้องกันเนาะ ดูใบเส้นขอบดูดูลวดลายของเขาอันนี้นะคะขาวแล้วยังมีเขียวแซมอีกนะคะ ค่ะสวยงามมาก ค่ะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะก็แนะนำให้หามาปลูกเสริมดวงนะเป็นมงคลประดับบ้านสวยงามไว้ข้างนอกข้างในได้หมดนะคะแล้วก็วันนี้ขยายพันธุ์ ลงดินเลยค่ะพอดีมีเวลา ค่ะ เห็นไหมคะก็ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ